วันนี้เจเจจะพาทุกท่านไปรับชมการดู YouTube จากหน้าจอรถยนต์ Toyota Revo Z Edition ปี 2020 โดยผ่านระบบ Android Auto จากโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็เนื่องมาจากว่ามีเพื่อนๆบางท่านนะคะได้เข้ามารับชมคลิปที่เจเจได้นำเสนอไว้ก่อนหน้านั้นนะคะ และได้มีการสอบถามข้อมูลมาว่าในขณะที่รถวิ่งอยู่นั้น เราสามารถดู YouTube ได้หรือไม่นะคะ เจเจจึงได้จัดให้ชมกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ ว่าเราสามารถดู YouTube ได้ในขณะรถวิ่งได้หรือเปล่านะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสาธิตนะครับ จอรถยนต์ Revo นะครับ Revo 2020 นะครับซึ่งมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับอาจจะสะท้อนแสงนิดหนึ่งนะครับ นี่แบบนี้นะครับ กับ โทรศัพท์นะครับโทรศัพท์ A52s 5G นะครับ อันนี้นะครับลองอันนี้เขามีตัว Android Auto ฝังอยู่ในโทรศัพท์นี้แล้วลองเปิดตั้งค่านะครับดูที่ตั้งค่า ครับ เชื่อมต่อครับเชื่อมต่อ แล้วก็ดูข้างล่างสุดนะครับ จะมีคำว่า Android Auto ฝังอยู่ในโทรศัพท์เครื่องนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องไปโหลดใส่ในโทรศัพท์อีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีแค่นี้เราก็สามารถที่จะดู แผนที่นะครับใน Android Auto ได้ในหน้าจอนี้ได้นะครับ ทีนี้ มาดูหน้าจอโทรศัพท์นะครับ ด้านหน้าจอโทรศัพท์นะครับ เราจะต้องโหลด เขาเรียกว่า AA Store ตัวนี้นะครับเข้ามาก่อน ถามว่าโหลดมาเพื่ออะไรโหลดมาเพื่อโหลด CarTube ตัวนี้นะครับมาใช้งาน และอีกตัวนะที่เราต้องโหลดมานะครับคือ AA AAD นะครับ A 3ตัวนะครับ AA AAAD 3ตัวนะครับ อันนี้โหลดเข้ามานะครับโหลดเพื่ออะไรครับเพื่อมาโหลด Car Stream ตัวข้างๆนะครับ เพราะฉะนั้น ทั้งหมดนี้นะครับทั้ง AAAD และ AA Store ต้องโหลดผ่าน Google เท่านั้นนะครับ เขาไม่อนุญาตให้โหลดผ่าน Play Store นะครับเราก็โหลดมาใช้งานได้นะครับ นี่ความต่างกันนะครับระหว่าง CarTube กับ Car Stream CarTube นี่ดูได้ในขณะจอดรถนะครับ ในขณะจอดรถ คือเราจะไม่เข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ และไม่เข้าเกียร์ D ถ้าเกียร์ N CarTube ก็ดูได้นะครับหรือตรง Park ก็ดูได้นะครับ ส่วน Car Stream นะครับ Car Stream นี่สามารถดูได้ ทั้งขณะจอดรถนะครับจะเป็นเกียร์อะไรไม่สนใจทั้งสิ้นจะเป็น Park เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D หรือรถวิ่ง Car Stream นี่ดูได้หมดเลย ทีนี้เมื่อ ทราบแล้วก็ลองเสียบครับสาย Samsung นี่สายมาแท้เลยฮะเป็นสายแท้ที่มากับ Samsung ตัวนี้นะครับเสียบปุ๊บมาดูสิ่งที่เกิดขึ้นครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับสะท้อนแสงนิดหนึ่ง อันดับแรกมันจะเข้าแผนที่ก่อนนะครับ เราก็ไม่ใช้แผนที่นะเราไม่ต้องใช้อะไรแผนที่ ทีนี้เราก็จะมาดู นะครับกดไปที่ ปึ๊บ อันนี้ผมโหลดเข้ามาทางโทรศัพท์ผมแล้วนะครับเพราะนั้นแอปมันก็จะโชว์หน้าจอนี้ด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมจะมี Car Stream Car Tube นะครับ ทีนี้เรามาดู Car Tube ก่อน ปึ๊บ Car Tube ต้อง confirm นะครับเพราะว่า ฟีเจอร์บางตัวนั้นไม่สามารถใช้งานได้นะครับต้อง confirm ไว้ก่อน ปึ๊บ ทีนี้เราลองเปิด YouTube โดยหาเจเจมาแล้วที่ปึ๊บ ลองพิมพ์ที่โทรศัพท์ก็ได้นะครับ พิมพ์ที่โทรศัพท์ก็ได้ เจเจมาแล้วอันนี้เป็นช่องนะเป็นช่องของเจเจมาแล้ว นี้ก็ปรากฏแล้วนะครับเราก็เปิด playlist ฮะเปิดได้เลยครับ เราสามารถค้นหาทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับ อันนี้คือ เขาเรียกว่า CarTube ถือ มี CarTube ได้บอกไปแล้วนะครับว่า ไม่สามารถใช้ในขณะขับรถได้ผมจะลองเข้าเกียร์ D นะครับ ปึ๊บ ไก่เดียวนะฮะแล้วผมจะออกตัวหายไปแล้วครับลอง นี่ครับ ให้เห็นตัวหนังสือเลยครับ เขาเขียนว่า some features are not available while driving เขาบอกว่าฟีเจอร์บางตัวนั้นไม่สามารถใช้งานได้ในขณะขับรถเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆคือ CarTube ไม่สามารถดูในขณะขับรถได้นะครับ อันนี้ก็ผมเข้า KN นะครับเข้า KN ไปกด ลองไปกดลูกศรออกสิครับ แล้วก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมเพราะตรงนี้เป็น N แล้วนะจอดอยู่นะครับหรือจะเป็น park ก็ดูได้นะครับ ต่อไป ออกก่อนครับ ออก ทีนี้เราจะมาดู Car Stream บ้างนะครับ Car Stream กดที่ Car Stream ครับ Car Stream ใน Car Stream นะครับ ถือไว้นะครับ Car Stream นี้ได้บอกแล้วนะครับสามารถดูได้
ถ้าอย่างไรนะคะช่วยเป็นกำลังใจ
สามารถดูได้ทั้งขณะจอดรถและขับรถ พิสูจน์ครับพิสูจน์นะครับผมจะเข้าเกียร์ D เห็นไหมครับ แล้วก็ออกตัวไปครับ ออกตัวครับ เห็นไหมไม่ดับครับถอยหลัง เห็นไหมครับถอยหลัง ก็ไม่ดับนะครับ วิ่งก็ไม่ดับอันนี้เป็น Car Stream นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือ ใช้กับโทรศัพท์ ตัวที่มี Android Auto ฝังอยู่นะครับคือ Samsung A52s 5G นะครับ ก็ใช้สายแท้นะฮะอันนี้ ออกไปครับออกก่อน หวังว่า อันนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ จากเจเจมาแล้วนะครับช่องของเจเจมาแล้วและเครือข่ายมาแล้ว อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้ามีประโยชน์นะครับ โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ